เฮ้ยวันนี้ master แน่เลยเว้ย
เออเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยพาพี่บัตเตอร์ด้วยนะเว้ย
โอ้ย โอ้ยพี่หนูต
หายแล้วกู
กจาก3ชั้น
โอ้ปืนไม่มี
วิ่งเข้า3 ชั้นก่อน
หน้าเมืองมีนะ สองตัวมั้ง ลงไม่ทันอ่ะ
เจอของมั่วซั่วเลยกู ล็อก
ผมบอกแล้วว่าอย่าสูดเยอะ
เมื่อเช้าขับรถไปตลาดอะเจอตำรวจเลยอะ <laughs> ตำรวจ
อย่าโลกอย่าโลกอย่าโลก
แอนไม่เข้าใจ feel นะ
ต้องให้แอนสูดด้วยถึงจะเข้าใจ
เชี่ยจริงๆ
ไม่พูด
โอ้ย
เขาก็ไม่ดันนะเนี่ย
แค่ตัวเคอนี่เปล่าที่ไม่ดันแต่เพื่อนมันดันแล้ว
ดันแล้วอยู่ไหนอะดันแล้วเราก็ต้องเห็นดิ
อาจจะ
ติ่มหมดเลยเนี่ย
อาจจะหาทางอ้อม
อุ้ย ที่เปลี่ยนมุมเก่ง
กำแพงแล้วพี่ตอนนี้
เออเอาแป้งเลยปะ
เอาดิ
อ้อมไปดิ
ยิงให้เจ็บดิเออ
สวย
ปัดมาดิไอ้เหี้ยมาดิ
น็อกจบไอ้เหี้ย กูไม่เข้าโกดังอ้อมเลย
ยิงอยู่นั่น อุ้ย อยู่ซ้ายพี่เบน
โอ้เพื่อนอยู่หลังคาเป็นไง โคตรติ่มไอ้เหี้ย
อ๋อเห็นแล้ว เฮ้ยมันง้างระเบิด คว้างโคตร
ง้างไก่จัด
เฮ้ย
โอ้หลัง
โหบ้านเหลือง
โอ้โห
มี
นี้ไอ้เหี้ย
อ้อมจัดอ้อมจัดอะ
ล้อมไม่หมดแล้วอะ
อะไรละ บ้านหลงแตกบ้านหลงแตกต้องปั๊มยา
ต้องหายิงน็อกไว้ไอ้บอมยิงน็อกอยู่ไหน
กำแพงเนี่ยมาร์คสองพี่ข้างหน้าพี่
อยู่รั้วแตกเลยแล้ว
ซ้ำแม่งก่อนพี่ พี่เบนซ์มาหน้าเราแล้วนั่นน่ะ มาร์คหนึ่ง
มันโดนไปด้านหลังเป็นมุมที่เราไม่เห็นอะ
ผมดูขวาให้อยู่
อยู่บ้าน
โอเคโอเคพี่เบนซ์ไปซ้ำมันเนี่ย
เพื่อนมันยังมาไม่ถึงนะเว้ยเพื่อนมันยังมาไม่ถึงไม่ใช่หรอ
อยู่ไหนวะหาศพไม่เจอ
น่าจะคานอยู่ในบ้านอ่ะ
น่าจะคานออกนอกบ้าน
ยังนี่อยู่เนี่ย ไอ้บอมระวังบ้านเหลืองบอม
อ่าฮะ
เพื่อนมันอยู่นี่
กูขอเก็บปืนเคาะไอ้เชี่ยนี่ก่อน
เก็บไปเก็บไป
ล้อ
ตรงไหนพี่
มาสี่วิ่งไปกำแพงเรื่อยๆโอเคถอยลงมาเอาอะ
เข้าโกดัง
พี่
ตาย
สวย
เออ
สวยพี่
เหลือกำแพงมั้งตรงไหนนิว
เหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋อ
ตรงกำแพงเลย
กำแพง
มา
ใกล้
มาร์คสอง
ร์คสอง
หนูนี่เหรอ
มาร์คสองมาร์คสองมาร์คสองผม
มาร์คสองเหี้ยกูหันไปมาร์คสี่ตรงนู้น
อ๋อมึงหันไปมาสิ
เออ
กลัวมากเลยนะถ้าสมมติว่าขึ้นรถปูแล้วแม่งดักลูดเนี่ย
นั่นเลยเดี๋ยวพี่
อีเอ็มมาขับ
เขาต้องขับมาทางเรานี่ใช่ไหม
อีเอ็มมาขับให้พี่เบน
ได้มา
เปลี่ยนนะหนึ่งสองสาม
อ๋อเขาไม่ ขับมาทางเราเขาขับทางนี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่เก็บยาน้ำมา พี่กดทิ้งก่อนขึ้นรถใช่เหรอ เอากูทิ้งทำเหี้ยอะไรวะ
ทิ้งก่อนด้วย
เออนิวเห็นอยู่วางอยู่บนเนินอะ
เอากูทิ้งทำเหี้ยอะไรอะ
เนินบ้าน
ทิ้งทำเหี้ยอะไรวะ
เก็บแบนเดจหรือเปล่า หรือว่ากดผิดกะจะปั๊มยาน้ำแต่
กูกดอะไรทิ้งอะ
ลากออกไงกดลากมันเป็นกองเลย
ถามจริง
แล้วมันหายหมดเลยปะล่ะถ้าหายหมดก็ทั้งกองแหละเออก็รออะไรอ่ะ
เชื่อ เออหายหมดเลยเอ้า
ก็โชคดีอ่ะ
เหี้ยอะไรวะ
ไม่พี่จะกดคลิกขวาตอนพี่กดคลิกซ้ายเปล่า แบบว่ากดแท็บมาแล้วก็ปั๊มยาน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้อ่ะ
พี่นิวขับนั่นหน่อยดิ
พี่เอ๋อทำไมวันนี้พี่เอ๋อจังวะเนี่ย
งงว่ะ
ใจเย็น
ใครโทรมาวะ
ไอเบมมาเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนปะ
เออ
พี่นิวอยู่ไหนวะดูก่อน
ต้องจอดปั๊มเลยแหละพี่เบนซ์หนูไม่มีบันเดตละ
โอเค จอดแล้วได้เบมมันอะ
สวัสดีค่ะ
ของเหี้ยวะเนี่ย
ไว้ในบ้านได้เลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเขาเติมน้ำบนรถดิเมมเออ
น้ำหนึ่งเอ๋ยอยู่หูฝั่งหนึ่งรับโทรศัพท์อยู่
เชื่อคนแถบจะมาแล้วก็ทิ้ง
เบื่อวงแบบนี้ว่ะเฮียวงแบบโล่งๆอะ
อะไรวะกูไอ้เหี้ยเอ้า จะน้ำกูหาย
ของแต่งไม่มีปืนเคาะไม่มีสุดยอด
ปั๊มไปพี่ผมเดี๋ยวผมขับให้ผมเต็มแล้ว อยู่บ้านล่าง
ดูดิโฉบให้ ไม่มีวะ
ถ้าไม่มีก็แวะหน่อยไหมฟาร์มยงฟาร์มยาซะหน่อยแล้วคือรถ
ไม่มีพี่ รถ ก็ต้องแวะแหละพี่รถ
drop เหรอ
drop รถ drop
เป็นไปได้ไง
ก็ถ้านั่งอยู่ในบ้านแล้วลากกูก็ยอม
เนี่ยเรารอด มาได้ไง
<laughs>
เจอปืนเคาะบอกหนูด้วยนะพี่เอ้ยหนูได้มินิแหละ
พี่หนิวไปเล่นกับเพื่อนแล้วเดี๋ยวผมดูหลังให้
แต่ กูดูออกซ้ายให้ได้บอม
เออ
เขาจะขึ้นมาเนินหน้าเราหรือเปล่าเนี่ยพี่ mark 3พี่ใช่ไหมมีคนขับมอเตอร์ไซค์มาเข้าห้องน้ำมั้ง
มันเข้าน้ำก่อนมันซุนเว้ย
ได้ห้องน้ำ
ใช่ใช่ใช่ห้องน้ำคนเดียวคนเดียว
หนึ่งคน
ไม่
เพื่อนขับตามเพื่อนขับตามมา
สองคันแล้ว
ดูคนหลังกี่คนอ่ะดูให้หน่อยดิ
อย่างรถมันเหรอพี่
ยังไม่เข้าห้องน้ำ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่รถมัน
เข้าไปแล้วปิดตัวหนึ่งละ ปิดประตูไปตัวหนึ่ง มันอยู่หลังเรือตัวนี้มันเล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้มาเขียวนี่
เพราะงั้นกูเดินสายได้เนี่ย
เขามีกี่ตัวพี่
ในห้องน้ำมีนะ
มีสาม
ไอ้ที่ขับรถวนๆเนี่ยไม่เห็น
มีอย่างน้อยสามตัว
เฮ้ยห้องน้ำตัว
โอ้ยยังไม่โดนเลยวิ่งวนเข้าห้องน้ำไปอีกพี่นิว
ไม่ยังไม่เข้ายังไม่เข้า
พี่นิวล็อกได้ปะผมปาเน็ตในห้องน้ำได้ปะ
น็อกห้องน้ำน็อก
น็อกแล้วน็อกแล้ว
โอเคสวยพี่
ห้องน้ำน็อก
พี่เดินซ้ายนะ
พี่เบนซ์เดินซ้ายเลยพี่เบนซ์เดินซ้ายเลย
มันต้องเดินมันต้องเดินมันต้องมาครบ
โอเคพี่ในห้องน้ำเลยใช่ปะ
ใครเน็ตใส่วะ วิ่งเข้ามาแล้ววิ่งเข้ามาแล้ว
ใช่
โอเคโอเค
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วมีเด็ดว่ามีเด็ดว่ามันเปิดประตูไว้
มี ตาย
แล้วอยู่ข้างนอกคนหนึ่ง
อยู่ข้างนอกคนนึง
ไม่เข้าอ่ะ
ข้างนอกเจ็บหัวแตกสองนัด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 
นอนมันนอนมันนอนมันนอนเห็นแล้ว
หลังเดินหลังเดินหลังเดิน
น็อกน็อกน็อกตัวนอนน็อก
ห้องน้ำยังไม่ตาย
โอเคไปวะ
ไฟไฟ
น็อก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 ในสมองน็อก
ไอ้เหี้ยตรงไหนเออซ้ายมือ
อยู่ไหน
น้อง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 เหลือข้างในพี่
แล้วมันเยอะจังวะ
เหลือตัวเดียวอยู่ไหนอะ
เหลือข้าง
กี่ตี้วะ
ตะวงไหนเบม
ในเหลือข้างใน
สมองอยู่พี่
อีเบมตะวงไปไหนอีเบม
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมันมีแต่คนยิงกูวะงงว่ะ
ตายหมดแล้ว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 พี่หมดแล้ว
ทำไมในห้องน้ำไม่น็อกวะ
มีคนวนขับรถมา
หลังรถนะ
เขาวนมาพี่เบนซ์โดนมาขวาเรา
ขอเติมเลือดแล้ว
เล่นเนินที่เราตัวเดียวนะ
โอ้ย scope หลุด
<laughs>
นะ
มาคนเดียวนะ
คนเดียวใช่
สดอย่างไว้เฮียถามจริงเถอะ
เพื่อเขาค้ำให้ป่าเขาเลยกล้าเล่น
แต่มึงจะเรียกโตในสัตว์วันคนนึงเก็บของกัน
เห็นเป็นลูกนึงไม่รู้ถึงป่ะ
งูเต็มเลยเอองงไอ้เฮียทางซ้ายน็อกกูหญิงบอกซ้ายน็อกไอ้เฮียนี่ก็ไอ้เฮียกระจอก
มีซ้ายกว่ามีซ้ายกว่า
เออ งงไปหมดแล้วกูอ่ะทีนี้
ขอเก็บของแป๊บนึง
เฮ้ยบนถนนเต็มเลยบนถนนเต็มเลย
ไอ้งูตายคนเดียวอ่ะคนขับรถมา เฮ้ยเฮียไม่เดียวเสื้อเหลืองอ่ะ น็อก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 
มีตัวขวามีตัวขวาเสื้อเหลืองเสื้อแดงเห็นเปล่า
ขวาสองตัวพี่ ไปเล่นซ้ายดีกว่า
ทำไมยิงไม่โดนเลยวะซ้ายสองตัวนะ
ซ้ายคือฝั่งบอมเหรอ
ไม่มีชิคแพดว่ะยิงยากชิบหาย
ซ้ายตรงไหนอะพี่
ซ้ายตรงเสื้อเหลืองใช่
ตรงสโมกล้มใช่ปะ
สโมกขวาตัวนึงสโมกขวาตัวนึง
ใช่ใช่
ตรงมาร์คตีอ่ะ
หนูเปลี่ยน scope ก่อนนะเฮียมองไม่เห็น
ฮัลโหลสองคนนั้นน่ะขับรถมาหาพี่ได้ปะ
ได้เดี๋ยวรถ
ไอ้บอมดึงไปได้
ผม
อยู่ไหนวะ
ปะนะบอม
ค้ำได้อะพี่
อ๋อรถต้อง airdrop ได้ปะพี่
ไอ้บอมดึงไว้ มาชนนี่เลยมาชนตรงนี้เลย
อืม
ชนตรง mark พี่เนี่ยขับอย่างเงี้ยเนี่ยฮัลโหลเนี่ย
มาเอาพี่เอามอไซค์ไปใช่ปะ
อีเอ็ม
ห้องน้ำใช่ปะ
เออแถวห้องน้ำเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่ค้ำคนจะขึ้นไปยิงให้ ไอ้บอมดูได้ใช่ปะถ้าคนขึ้นมาหาพวกน้องอ่ะ
ดูได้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 อุ้ย โหเหี้ยหน้าผมสองตัวแล้วว่ะ
พี่กดให้อยู่บอม
ปั๊มยาอยู่ มันเดินซ้ายผม
ดิวดูคนเดียวโอ้โห
เยอะเล่นขวาไปเลยพี่เล่นขวาไปเลยอยู่ซ้ายสองตัว
เห็นแล้วเห็นแล้วซ้ายสองซ้ายสอง
สามเลยสามเลยซ้ายสามเลยซ้ายสามเลย
งั้นหน้าพี่ตัวเดียวเว้ยพี่
ซ้ายน้องตัวนึงมันต้องชุบ
มีเน็ตแล้วป่ะ ได้ตัวได้ตัวได้ตัว
สวยพี่
เฮ้ยตัวใกล้อยู่ไหน
เหลือฝั่งพี่อ่ะตัวหนึ่งอ่ะหน้าพี่นิวอ่ะตัวหนึ่ง
เหลือหน้านิวเปล่า
โอ้โหอยู่ขวามือไอ้เหี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปเร็ว
น้องน้อง
ตัวเดียวตัวเดียวพี่
อยู่ไหนอะเสื้อแดงปะ
ซ้ายเหรอหนูเชื่อหนูชุบก่อนแล้วกัน
ซ้ายชุบซ้ายจะชุบซ้ายเหลือซ้าย
โอเคโอเคโอเค
ตัวนึงเจ็บตัวนึง ชุบก่อนชุบก่อนได้ชุบก่อนได้ ต้องชุบเหมือนกันอีแบม
เฮ้ยอีเมลอีเมล
หนูซ้ำไม่ให้ไหมนี่
เฮ้ยเหลือแค่สองคนใจเย็น
มันอยู่ตรงรถผมแล้วพี่มันอยู่ตรงรถผมแล้ว
เออ
เจ็บตัวหนึ่ง
หนู
กูไม่มี
เจ็บตัวหนึ่ง
ชุบอยู่หนูชุบอยู่
เกาะไอ้เหี้ยแม่งยิงกูแตกคนเร็วเลย
จุดไปจุดไป 32แล้วพี่32
นอนว่ะ ใช่หรอตรงนั้นมีสามเลยหรอ
เออ3-2แล้วตอนเนี้ยไม่เราสามเราสาม
ไม่เราอ่ะสามพี่
มันวิ่งไปหานิวตรงรถตัวหนึ่งขวาละ รถตีนแตกรถตีนแตกเจ็บมาก
เปลี่ยนปั๊มยาก่อนได้
ขันนัดเดียวอ่ะตรงรถอ่ะ
หนูกะจะยิงรถแม่งให้ระเบิด
แค่มีระเบิดอะ ล็อกได้ปะ ล็อกไว้นะอีเมลล็อกไว้นะพี่วิ่งไปปาระเบิดตรงรถให้
ให้นิวเดินหายไปไหนตรงเนินไม่วัดเลยวะ
เนินขวายิงพี่ได้พี่เบนซ์เนินขวา
ตรงเนินหายวะ
พี่แม่ให้หนูล็อกเนินขวาหรืออะไร
เนินขวานิวดูให้อยู่แต่นิวไม่เห็นเดินขวา
ไอ้นิวดูได้อะ
โอเคหนูมองรถจะสโมก
เลยอ่ะ
เป็นแม่ red zone red zone ในตัดกูบอกเลย
ออก
red zone ปาไปเลยพี่ปาโถมแม่งเลย
ออกขวาไปแล้วเข้าสโมกไปแล้วเข้าสโมกไปแล้ว
เข้าเนินกลับเข้าเนินเหมือนเดิมอยู่เนินสองตัวแหละ อุ้ยเต็มตีนมาเลย อยู่หลังต้นไม้อะล่าสุด
หนูเดินดีกว่า
อุ้ยมันเจ็บแล้วน่ะ
รอดีกว่าพี่เบนซ์รอดีกว่าพี่
เออ
มุมเสียเปรียบมากเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดิน
เดินขวาได้ไหมอะหนูเดินขวาได้ปะ
เดินขวาป่าได้นะพี่เข้าป่าไปอ่ะเข้าป่าขวาไป
เอา รถลงเลยปะ
นิวเดินได้นิวเดินได้
งั้นหนูเอารถอ้อมเข้าป่าก็ได้พี่
เออให้อิมเอ็มก็ได้นะนิว อ๋อนิวลงแล้วเหรอ
นิวเดินลงมาแล้วเดี๋ยว
สองคนก็ได้มั้งพี่ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยเฮีย
งั้นเดี๋ยวไอพี่ไปดู
มุมพี่นิวโคตรสวย
ไอพี่ไปดูก่อนนะโอเคปะ
หนูจะเลื่อนไปหน้าพี่นิวอีกนะ
เข้าไปลึกๆเลยพี่เอ็มเข้าไปจนเห็นมันอ่ะ
ฉีกไปลึกๆเลย แถว mark สองอะ mark สามเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ต้นไม้เล่นเลยพี่อย่าดักนะ
น่าจะวนซ้ายมาหากูอะ
ผมเดินโคตรสวยพี่สวยเลยตรงเนี้ย
ให้แฟดอะ
นิว
มาขวากูแล้วปะเนี่ย
นอนอยู่นอนอยู่พี่เอ็มนอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่เห็นว่าซ้ายมือซ้ายมือหน้าพี่นิวอะนอนอยู่
เว้ยไป
เห็นละเห็นละ
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวตัวเดียวพี่เบนเล่นหน่อยพี่
คันดูให้
พี่แม่หนูปั๊มยาหนูปั๊มยา
คันดูให้คันดูให้
นิวไม่
อยู่ไหน
หน้าแถว
ต้องคันเยอะ
ที่รถระเบิดเหรอ
รถผมเลยแถว
เออแถวระเบิดอะนิวคานมาพี่ได้นิว
รถผมเลย
หนูมองให้หนูมองให้ยังไม่โผล่หนูว่ามันนอนนะพี่หนูไม่เห็นหนูเดินละ
เดินเลยพี่เอ็มพี่เอ็มเดินเลยเดินเลย เดินเลยพี่ตัวเดียว
เอาค้าง เฮียปิง200เข้าสโมก
ซ้ายซ้ายซ้าย ไปไปไป
สวยคร
ครับผม
ค่ะเอ็มนาแบ็ค
ับ
เป็นแม่สามแชมป์ว่ะ
ได้ไฮไลท์อีกหนึ่งแล้วเว้ย
เฮ้ยเขา
สุดยอดขอ7 ตี้นะรอบหน้า
ขอบคุณครับ